<coughs> สวัสดีครับทุกคนครับก็ กลับมาแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราหายไปไม่นานนะฮะก็จากคลิปล่าสุดของเราก็คือคลิปนี้นะฮะสี่สิบแปดวันนะฮะก็ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบ นะฮะก็ตามชื่อคลิปนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกมใหม่นะฮะคือ Line Idle Ranger นะฮะก็เป็นเกมใหม่ที่เปิดตัวเนาะก็ Line Ranger มันจะตายแล้วนะฮะก็เลยต้องเปิดเกมใหม่กันหน่อยนะฮะ Line ทำไมผมถึงบอกว่า Line Ranger จะตายอ่ะคือแบบผมยังไม่ค่อยได้เล่นเลยเดือนนี้ขนาดรู้ว่ามันแจกกบเก้าดาวนะฮะ <laughs> ไม่บ่นดีกว่าไม่ค่อยไปทำคลิป Line Ranger อีกทีแล้วก็ไปบ่นในคลิปมันแล้วกันนะวันนี้เรามาเรามาเล่นเกมใหม่กันดีกว่านะฮะ ก็นะฮะนี่การสั่งซื้อ Line Idle Ranger ล่วงหน้าของคุณพร้อมให้บริการแล้วนะฮะก็มันให้กดลงทะเบียนอะไรไปก่อนเนี่ยผมก็ไปทำไว้นะฮะอ่าก็ก็คือมันเปิดแล้วแหละนะฮะมันเปิดวันที่ยี่สิบน่าจะเปิดตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วป่ะแต่ผมแบบก็ผมอัดคลิปตอนเก้าโมงนะฮะก็มาเข้าเลยดีกว่านะฮะก็เกมมันมันเหมือนรู้สึกว่าเกมมันจะเป็นแนวตั้งเนาะผมก็ไม่รู้จะอัดออกมายังไงให้แบบให้มันดู โอ้โหเสียงเกมดังมาก แต่ว่าผมจะทำเป็นแนวนอนไปก่อนนะคลิปนี้เพราะชินมาจากการทำ Line Ranger และผมไม่เคยทำคลิปแนวตั้งช่องนี้ด้วยนะฮะเอ่อ YouTube Short ยังไม่ค่อยจะลงเลยนี่ก็เพิ่งกลับมาหลังจากหายไปสี่สิบแปดวัน มีให้ล็อกอิน Apple ไอ ดี Google Line แล้วก็แบบ Guest นะฮะถ้าถ้าเอาจริงๆนะผมแนะนำให้ลองแบบ Guest ไปก่อนแล้วแบบไปลองเล่นก่อนว่าเกมมันเป็นแนวไหนนะฮะแต่แบบคือเรามาเริ่มต้นแบบไม่รู้อะไรไปเลยมันน่าจะสนุกแล้วก็ปั้น ไอ ดี ไปเรื่อยๆนะฮะก็ผมสมัครด้วย Line ไปเลยแล้วกันเนาะเหมือนกับ ไอ ดี หลักของ Line Ranger นะฮะคลิปนี้ก็ไปยอมรับยอมรับไปนะฮะอ่าอนุญาตไปเลย โอ้โหเสียงเกม ใจหายเลยโอ้โหแทบแตกเราไม่อ่านนะเราไม่อ่านฮะไม่อ่านนะเราจะเล่นเกมคือเริ่มต้นมาแม่งทำ quest ที่หนึ่งให้เสร็จเลยแล้วก็ quest ที่สองให้อัปเกรดอ่ะอ๋อให้รับเกรดถึงเวลสิบอ่ะโอเคคือมันเป็นเกมแนวที่เราไม่ต้องกดเข้าด่านคือมันมันมันอย่างนี้เลยเหรอมันอย่างนี้เลยเหรออนาคตไม่แน่นะเกมนี้มันผมดูทรงแล้วมันก็มาจากแบบมันมันก็คือเครือกับ Line Ranger อ่ะเดี๋ยวแม่งก็ต้องมี collabo มาเชื่อผมมีคูณสองให้ด้วยอยู่ด้านบนนะฮะ ถ้ามันเล่นให้เราเรื่อยๆเลยเราก็ไม่ต้องสนใจมันเป็นเกมแนว เอ เอฟ เค นะฮะดูจากทรงแล้วถ้างั้นขอแต่งโปรไฟล์ ไอ ดี นี้หน่อยนะฮะ ไอ ดี หลักมันคือ ไอ ดี หลักของเรามีค้างคาวไหมอยากเป็นค้างคาวอ่ะ เออแล้วผมสมัครมาจาก ไลน์ นะฮะคือเข้า Line Ranger มัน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 บอกว่ามันจะได้หมื่นเพชรไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงงั้นรับมาเลยแล้วกันนะฮะอืมแชมเปญระดับ เอส เอส นะครับกับเพชรหนึ่งหมื่นใช่ไหมเออถ้างั้นเราก็ปล่อยหน้าล็อบบี้มันนี่ไปก่อนนะเราสำรวจต่อเราสำรวจต่อเอามันให้เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะอุ้ยรีบตั้งชื่อก่อนเลยเดี๋ยวตั้งไม่ได้ไม่รู้ว่ามันมีล็อกชื่อป่ะนะฮะโอ้โหเว้นวรรคไม่ได้อีกโอ้โหใจร้ายเกินโอ้มีของอะไรให้รับฟรีแต่ตอนนี้เรารับมาให้หมดก่อนเลยนะฮะ คือเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะฮะเกมแม่งดูโคตรหน่วงเลยตอนนี้ผมบอกตามตรงหนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด error code อะไรโอ้โหหน่วงสุดๆ หลุดเลย นี่ก็เปิดมาตั้งแต่กลางคืนแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันหน่วงขนาดเนี้ยอ่ะถ้างั้นก่อนจบคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นนอกรอบเรามาสุ่มกาชากันหน่อยสักสักสองสามครั้งแล้วกันเนาะมันได้ตัว S แน่นอนหนึ่งตัวถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ เอส เอส ซึ่งขอให้เราโชคดีเออนี่ไงตัว S ใช่ไหมการันตีธาตุ S ได้เป็นลีโอนาร์ดพูดต้นไม้มานะฮะเอาตู้น้ำแข็งไปก่อนเลย สามพัน ruby แอนิเมชันอ้าปากค้างแปลว่าเราได้ S แน่นอนแหละหนึ่งตัว เพราะมันดูไม่ได้มีแปลกตาอะไรนะฮะ เอ้ยคนนี้นักธนู อุ้ยเราได้ S มาสามตัวเลย ก็ถือว่าดีอ่ะ แต่ทำไมไม่ออก S S อ่ะทุกคนก็มา ผมเล่นไปสักพักแล้วนะฮะ อ้าว อะไรวะ ผมกำลังจะบอกว่าผมเล่นไปสักพักแล้วนะฮะ ผมก็ถึง stage ที่ หกสิบ แล้ว ตัวทีมผมก็ประมาณนี้ อ่า ก็สุ่มกาชาไปประมาณนึง ก็สุ่มตาม quest ไปนะฮะ เออ ส่วน quest ก็อยู่ quest ที่ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้กำลังทำอยู่นะฮะ เออ ความคิดเห็นสำหรับผมนะ คลิปนี้นะฮะ เกมนี้เนาะ ผมไม่ค่อย continue กับเกมแนวตั้ง เป็นแนวตั้งเท่าไหร่นะ ส่วนมากผมเล่นเกมในมือถือก็เป็นเกมแนวนอนนะฮะ ก็ที่จริงในมือถือผมก็เล่นอยู่เกมเดียวด้วย Line Rangers แต่ปัจจุบันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งมันไปไหนหรอกฮะ ก็เล่นอยู่ พี วี พี รับเพชรอยู่ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่สำหรับผมมันผมมันไม่ continue เท่าไหร่ว่ะ แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมผมก็เล่นได้นะ เนี่ยเล่นได้เรื่อยๆ มันมันเพลินดีไม่ต้องมองมือถือตลอด แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมแนวตั้ง เวลาผมจะทำคลิปลงอะทีนี้ก็ลำบากอีก เนี่ยลำบากผมอีก ไม่ลำบากผมไม่ลำบากคนดูด้วยบางทีคนดูอยากดูแบบแนวตั้งอยากดูแบบแนวนอน งงไปหมด มันเป็นเกมที่ทำคอนเทนต์ยากนะสำหรับผมอะ <laughs> แล้วด้วยความที่เอ่อระบบอัญเชิญนะฮะ เอออันนี้ต้องบ่นหน่อยนะฮะ คือเห็นผมสุ่มกาชาไหมตัดตอนสุ่มกาชาออกไปเยอะอะไม่ใช่อะไรนะฮะ มันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะฮะทุกคนแอนิเมชันการสุ่มมันไม่น่าเร้าใจไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกดสุ่มให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ เนี่ยกดปุ๊บมันมาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ แล้วก็กดต่อไปได้เลย ไม่ได้มีอะไรลุ้นเลยอ่ะ เห็นไหมไม่ลุ้นอะไรเลยอ่ะ มันไม่เหมือน Line Rangers เนาะที่แบบได้ลุ้นน่ะ จะมีคลิปต่อไปไหมเกมนี้เดี๋ยวก็ถ้ามันมี collabo ก็ก็แน่นอนอ่ะ มีแน่นอน เอ่อความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อันนี้ผมบอกตามตรง ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะอ่าครั้งต่อไปคงไม่หายยาวแล้วครับทุกคนบอกก่อน <laughs> เผื่อบางคนบอกว่าพี่หายไปไหนยาวอีกทีนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันขอบคุณครับบาย